สวัสดีครับผมพ่อผมเช่นเคยนะครับตัวตึงบอลเต็งนะครับผมแล้วก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับปีใหม่นะครับผมส่วนโปรแกรมไม่ค่อยทางฟุตบอลนะครับคือวันพฤหัสที่1มกราคมปี2569นะครับสำหรับค่ำคืนแบบนี้ผมหยิบมาฝากเพียงแค่5คู่เองนะครับแล้วก็สำหรับที่ผมหยิบมาฝากแล้วก็จะเป็นกันในเพียงแค่2รายการเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษซึ่งคู่แรกก็จะเป็นหน้าลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านจับลีดคู่ที่2คริสตัลพาเลซเปิดบ้านจับฟูแลมคู่ที่3ซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านจับแมนซิตี้และคู่ที่4เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านจับสเปอร์คู่ที่5คู่สุดท้ายนะครับผมชาลตันแอตเลติกเปิดบ้านจับโคเวนทรีนะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีเพียงแค่1คู่เองนะครับผมโดยจะเป็นหน้าคู่แรกเช่นเคยสามารถพิมพ์ตอบที่ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะว่าคู่นี้นะครับสกอร์จบที่อะไรแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานส่งมาที่ห้องอาหารของเรานะครับ ก่อนเวลาบอลเตะ1ชั่วโมงหรือว่าเวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็สามารถส่งหลักฐานมาได้ลิงก์ใน description หรือว่าจะเป็นลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ที่ไว้ให้ทั้ง2ที่เรียบร้อยหมดเลยนะฮะและก็เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับกติกาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนเคยเลยนะครับที่ห้องอาหารของเราเปิดตลอด 24 ชั่วโมงและผมก็ขอฝากทุกท่านอีกหนึ่งอย่างนะครับผมช่วยผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับผมรัฐถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกในศึกของพรีเมียร์ลีกนะครับผมโดยเจเปน่าลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านจับลีดยูไนเต็ดในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับต่อที่1เมตรส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกอยู่ที่1เมตร25นะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตร สำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้แล้วนะครับโดยที่ผลงาน7นัดล่าสุดในฤดูกาลวันนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะฮะแถมชนะไปกันถึง5ครั้งยันเสมอไปอีก2ครั้งนะครับและบวกกับว่าผลงาน4นัดล่าสุดวันนี้ก็เมาชนะไปอีก4ครั้งรวดแล้วก็ทางฝั่งของลีดเองนะครับผมผลงานตอนนี้ของพวกเขาก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะรุ่มๆร้อนๆอยู่เหมือนกันนะครับโดยที่ผลงาน5นัดล่าสุดวันนี้ไม่แพ้ใครเลยนะฮะแต่ว่ายันเสมอมากันถึง3ครั้งแล้วก็ชนะไปอีก2ครั้งนะครับผมส่วนฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาแทบจะไม่ชนะใครเลยนะครับโดยที่ผลงาน10นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับผมและบวกกับว่านัดล่าสุดคู่นี้พบกันมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งของลีดที่สามารถเปิดบ้านยันเสมอไปได้ด้วยนะครับผมที่ 3-3 ถ้าวัดกันตามฟอร์มตอนนี้นะผมรู้สึกว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมนัดนี้พวกเขาน่าจะแก้มือไปได้นะครับอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อหน้าลิเวอร์พูลนะครับไปที่1เมตรนะครับ ลองไปกันต่อในคู่ที่2เลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นหน้าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านจากฟูแลมนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งในแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งคริสตัลพาเลซต่อที่ปปาตะกลมส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกอยู่ที่ครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตร25ถึง2เมตรครึ่งนะครับ สำหรับตอนนี้นะทางฝั่งของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับผมฟอร์มของเขาในตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะตกในที่นั่งลำบากอยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง5นัดล่าสุดวันนี้แพ้ไปกันถึง3ครั้งแถมยันเสมอไปอีกเพียงแค่2ครั้งเองนะฮะและบวกกับว่าฟอร์มในบ้านของพวกเขาเองนะครับผมก็ถือว่าแทบจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่เลยนะครับสามารถยันเสมอเพียงแค่2ครั้งและก็แพ้ไปอีก3ครั้งจาก5นัดล่าสุดที่ได้ในบ้านซึ่งวันนี้นะครับผมพวกเขาต้องเปิดบ้านจับฟูแลมนะครับที่ผลงาน2นัดล่าสุดวันนี้ก็เมาชนะไป2ครั้งรวดไม่ว่าจะเป็นการชนะฟอเรสต์ที่ 1-0 แล้วก็ชนะเวสต์แฮมไปอีก 1-0 ส่วนฟอร์มนอกบ้านของฟูแลมเองนะครับผมที่4นัดล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาก็สามารถชนะไปกันถึง3ครั้งแถมแพ้เพียงแค่1ครั้งเองนะครับถ้าดูจากทรงนะครับผมรู้สึกว่าทางฝั่งฟูแลมนะครับผมนัดนี้อย่างน้อยผมก็มองว่าพวกเขาน่าจะยันเสมอไปได้นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผมรองไปหน้าของฟูแลมไปที่ครึ่งเมตร เราไปต่อกันคู่ที่3นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นหน้าซันเดอร์แลนด์นะฮะเปิดบ้านจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาตี 3ตรงนะครับอันนี้แคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งของแมนซิตี้ต่อที่1เมตร25ส่วนราคา2ไหลขึ้นไป1กิกที่1เมตรครึ่งแล้วก็กระแพงสูงต่ำที่2เมตร75ถึง3เมตรสำหรับฟอร์มตอนนี้ของทางฝั่งของเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับผมโดยที่ผลงานสามารถล่าสุดวันนี้นะฮะพวกเขาไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ว่ายันเสมอกันถึง2ครั้งแล้วก็ชนะไปอีก1ครั้งโดยจะมีเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลที่ 1-0 บุกไปเสมอกับไบรตันที่ 0-0 แล้วก็เปิดบ้านยันเสมอรีดไปอีก 1-1 ถ้าเรามาดูผลงานในบ้านของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าแทบจะไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับซึ่ง10นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะไปกันถึง5ครั้งและก็ยันเสมอไปอีก5ครั้งทางฝั่งแมนซิตี้พวกเขาก็ยังอยู่ในฟอร์มที่เก่งอยู่นะครับโดยที่ผลงาน8นัดล่าสุดวันนี้ก็เมาชนะไป8ครั้งรวดแต่ว่านัดล่าสุดวันนี้ก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเบียดชนะฟอเรสต์มานะครับผมที่ 2-1 ส่วนฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับผมก็จะเป็นการเบียดชนะส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่ง4นัดล่าสุดวันนี้จะมีชนะขาดลอยเพียงแค่1ครั้งโดยจะเป็นการบุกไปตบคริสตัลพาเลซมานะครับผมที่ 3-0 ถ้าว่ากันตามปอนต่อปอนตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับพวกเขาน่าจะไม่แพ้ขาดลอยหรอกนะครับสำหรับคู่นี้ผมรองไปด้านของซันเดอร์แลนด์ไปที่1เมตรครึ่ง เราไปกันต่อในคู่ที่ 4 ของเราเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านจับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวลาตี 3ตรงนะครับในแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะฮะต่อที่ปปาตะกลมส่วนราคา 2 ไหลขึ้นไป1กิกหรือครึ่งเมตรแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2เมตร75นะครับโดยฟอร์มปัจจุบันของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมซึ่ง2นัดล่าสุดวันนี้ก็เหมาชนะไป2ครั้งรวดเลยนะครับโดยจะมีการที่สามารถบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันที่ 2-0 แล้วก็เปิดบ้านตบบอร์นมัธไปได้ที่ 4-1 แต่ว่าฟอร์ม4นัดก่อนหน้าของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละเทะมากๆเลยนะครับโดยการที่สามารถยันเสมอเพียงแค่1ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก3ครั้งเลยนะฮะถ้าเรามาดูฟอร์มในบ้านของพวกเขานะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเลยนะที่ถือว่าเล่นในบ้านได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ซึ่ง9นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านแพ้เพียงแค่1ครั้ง ยันเสมอไปอีก3แล้วก็ชนะไปอีก5ครั้งส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงเลยครับว่าพวกเขาถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับโดยที่ผลงาน10นัดล่าสุดวันนี้ชนะเพียงแค่3ครั้งยันเสมอไปอีก2แล้วก็แพ้ไปอีก5ครั้งแถมฟอร์มนอกบ้านพวกเขานะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่น่าไว้ใจเลยนะครับผมซึ่ง6นัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งนะฮะยันเสมอไปอีก1แล้วก็แพ้ไปอีก4ครั้งเลยนะครับผมแล้วถ้าเรามาว่ากันตามฟอร์มตอนนี้นะครับส่วนตัวผมมองนะครับผมว่าทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนัดนี้พวกเขาก็น่าจะเบียดชนะไปได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมต่อไปด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับไปที่ปอปาตากบนะครับ เรามาต่อคู่สุดท้ายในคู่ที่5ของเรานะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโดยจะเป็นหน้าชาวใต้แอตแลนติกนะครับผมเปิดบ้านจับโคเวนทรีซิตี้ในเวลา4ทุ่มตรงนะครับแฮนดิแคปแรกก็จะเปิดให้ทางฝั่งโคเวนทรีนะฮะต่อที่ครึ่งเมตรส่วนราคา2ไหลเข้าไป1กิกอยู่ที่ 0.5 นะครับแล้วก็กำแพงสูงต่ำที่2เมตรครึ่งถึง2เมตร75แล้วถ้าเรามาดูฟอร์ม10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านชาวตันนะครับผมตอนนี้ก็ชนะไปได้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับยันเสมอไปอีก1แล้วก็แพ้ไปอีก7ครั้งซึ่งฟอร์ม2นัดล่าสุดวันนี้พวกเขาก็เหมาแพ้ไป2ครั้งรวดเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการเล่นนอกบ้านหมดเลยนะฮะบวกกับว่าฟอร์มในบ้านของพวกเขานะครับที่8นัดล่าสุดวันนี้แพ้เพียงแค่2ครั้งเองนะครับชนะไปอีก4แล้วก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งส่วนทางฝั่งของโคเวนทรีนะครับผมตอนนี้พวกเขาก็ยังครองจ่าฝูงอยู่นะครับแต่เหมือนว่าฟอร์มช่วงหลังวันนี้ค่อนข้างที่จะแอบเป๋ไปอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยที่ผลงานของนัดล่าสุดวันนี้ชนะไปเพียงแค่2ครั้งยันเสมอ2แล้วก็แพ้ไปอีก2ครั้งเลยนะครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งโดนหน้าของอีฟสวิตทาวบุกมาตบไปนะที่ 2-0 แถมฟอร์มนอกบ้านของพวกเขาเองนะครับผมที่2นัดล่าสุดวันนี้ก็ยันเสมอไปอีก2ครั้งรวดนะครับ ถ้าว่ากันตามฟอร์มของทั้งคู่ตอนนี้นะผมก็รู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยครับผมพวกเขาน่าจะยิงกันไม่เกิน3ลูกหรอกนะครับสำหรับคู่นี้นะผมขอเชียร์สกอร์ต่ำนะครับไปที่2เมตร75นะครับ และเป็นไงบ้างผม5คู่ที่ผมหยิบมาฝากให้ในวันนี้หวังว่าน่าถูกใจทุกท่านนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปตั้งแต่หลังปีใหม่ไปนะครับผมอาจจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับจะเป็นแบบสั้นๆจับใจความง่ายแล้วก็สรุปมาให้เลยนะฮะส่วนที่สำหรับท่านใดนะที่มีเวลาน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับผมว่าคลิปแบบนี้อาจจะตอบโจทย์ก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับ5คู่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งคู่แรกผมต่อลิเวอร์พูลไปทางที่1เมตรคู่ที่2รองฟูลแลมปีครึ่งเมตรคู่ที่3รองซันเดอร์แลนด์ที่1เมตรครึ่งและคู่ที่4ต่อเบรนท์ฟอร์ดที่ปอปาคู่ที่5คู่สุดท้ายคู่ของชาวใต้แอตแลนติกนะครับผมเชียร์สกอร์ต่ำที่2เมตร75เลยนะฮะแล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมตัวตึงบอลเต็งก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะอย่างไรสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ